พิธาลุยระยองปราศัยกลางสายฝนท่ามกลางประชาชนที่มาเฝ้ารอโดยไม่กลัวเปียก การันตี ผู้สมัครสสเขตสามระยองคุณภาพคับแก้ว ทำงานมาตั้งแต่ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบสาม สิงหาคม นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรค พร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกลจังหวัดระยอง และนายพงศธร สอนเพชรนรินทร์ ว่าที่ผู้สมัครสสเขตสามระยอง แทนตำแหน่งที่ว่างลง ได้เดินทางมาที่วัดน้ำเป็น ตำบลน้ำเป็น อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก โดยมีประชาชนหลายร้อยคนมาปักหลักรอพิธาโดยไม่กลัวเปียก เมื่อเดินทางมาถึงนายพิธาพร้อมคณะได้เข้าประชุมที่ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรน้ำเป็น ตรงข้ามกับวัดน้ำเป็นเพื่อรับฟังปัญหาจากประชาชน โดยแบ่งเป็นสามหัวข้อคือ หนึ่ง เรื่องที่ดินทำกินในพื้นที่อำเภอเขาชะเมา ที่ทับซ้อนพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง สอง ปัญหาเรื่องช้างป่าทำลายพืชผลเกษตร และทำร้ายชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต สาม ปัญหาเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ โดยเฉพาะราคายางพารา พร้อมรับเรื่องไว้เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือต่อไป นายพิธากล่าวว่าที่เดินทางมาในวันนี้เพื่อรับฟังปัญหาต่างๆที่ชาวบ้านเดือดร้อน ซึ่งจะมีการผลักดันช่วยเหลือต่อไป ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล ขอฝากนายพงศธร สอนเพชรนรินทร์ว่าที่ผู้สมัครสสเขตสามระยอง ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนบัญชีธรรมศาสตร์รุ่นเดียวกันกับตัวเอง และได้เข้ามาทำงานการเมืองก่อนตนเอง ตั้งแต่ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ มีความรู้ความสามารถและเข้าใจพื้นที่เป็นอย่างดี เพราะได้ลงพื้นที่อยู่เบื้องหลังมาตั้งแต่แรก จึงขอการันตีเรื่องความสามารถคับแก้วแน่นอน สำหรับกรณีที่ทางคู่แข่งมีการเจรจาจะร่วมกันส่งผู้สมัครเพียงคนเดียวก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างไร แต่ก็มั่นใจเพราะพรรคได้ส่งระดับบาซูก้าลงชิงชัย จากการสำรวจพบว่าพรรคก้าวไกลยังมีความนิยมเหนือคู่แข่ง จากคะแนนในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา และก็จะขอสู้เต็มที่เพื่อรักษาเก้าอี้ไว้ให้ได้ พร้อมขอบคุณนายนครขุนนรงค์ที่เสียสละลาออก เพื่อต่อสู้ทางคดีอย่างตรงไปตรงมาต่อมานายพิธาพร้อมคณะได้เดินทางไปพบกับประชาชนที่รออยู่ภายในวัดน้ำเป็น ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก โดยพบว่าประชาชนยังคงกางร่มสีส้มปักหลักรออยู่อย่างไม่กลัวเปียก โดยนายพิธาได้ลงจากรถกางร่มไปหาพี่น้องประชาชน ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน โดยขอบคุณทุกคนที่มารอต้อนรับโดยไม่กลัวฝน พร้อมฝากนายพงศธรว่าที่ผู้สมัครสสเขตสาม โดยจะทำงานคู่กับนายนครชัยขุนนรงค์ที่ลาออกโดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก่อนจะยุติการปราศัย และให้ไปพบกันที่ตลาดคลองถมอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ